เมื่อหลงตนจึงดิ้นรนสู้ไขว่คว้า ให้ได้มาสรรเสริญสุขสนุกสนาน มองไม่เห็นโทษภัยประมาทกาล คืนวันผ่านวัยร่วงพ้นไม่กลับเวียน ด้วยไม่เห็นโทษภัยในวัฏฏะ ข้ามสาระสัจธรรมหมุนนำเปลี่ยน ในเกิดดับปรากฏอยู่ดั่งรอยเกวียน มิผิดเพี้ยนเรียนสร้างภพประสบภัย ด้วยไม่รู้ในหนทางออกจากทุกข์ ปล่อยจิตคลุกเคล้าอารมณ์ที่หลงใหล ยึดตัณหาสนองตนไม่สนใคร ท้ายสุดใจกลับยิ่งทุกข์ติดสุขลวง วิมุตติธรรม